กำลังรีบเข้าโรงงาน
วันนี้มาอยู่ที่สถานีวิหารแดงสระบุรี มาติดตามขบวนรถสินค้าพิเศษ บรรทุกเอารางเชื่อมยาวถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร เดินทางจากวิหารแดง ไปยังเด่นชัย ขบวน สองสามห้าหนึ่ง ใช้รถจักร ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสาม พอมาถึงที่วิหารแดงเราก็เห็นหัวรถจักรฮิตาชิ กำลังวิ่งสับเปลี่ยนอยู่ เพื่อที่จะเดินทางเข้าไปยังโรงงานวิหารแดง เข้าไปรับขบวน รถบรรทุก
เราจะเข้าโรงงาน
รางเชื่อม
ที่ขยับรถ
ขบวนนี้ก็พ่วงยาวถึง สิบเก้า บทต ใช้รางเชื่อมยาว สองร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็มีรถวพห รางชุดนี้ก็จะ เดินทางขึ้นไปยังเด่นชัย
ไม่น่าเสียเวลาเลยผมว่า
เพื่อเอาไปวางในเส้นทางใหม่ ในโครงการรถไฟทางคู่ เด่นชัย เชียงราย เชียงของ ซึ่งเป็นโครงการใหม่ เป็นโครงการก่อสร้างทางรถไฟ หนึ่งในโครงการพัฒนาระบบ รางนะฮะ ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย ในแผนงานหนึ่งการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง ระยะที่สาม เพื่อเพิ่มศักยภาพการให้บริการการขนส่งระบบราง สนับสนุนการขนส่งผู้โดยสารและสินค้า ทั้งนี้ก็เอาไว้เพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสารและก็ปริมาณการขนส่งสินค้าที่จะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต ซึ่งก็จะสอดคล้องตามนโยบายการพัฒนาระบบขนส่งและโลจิสติกส์ และแผนการพัฒนาต่างๆของรัฐบาลที่สนับสนุนให้มีการใช้ระบบขนส่งทางราง ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนมลพิษ ลดต้นทุนการขนส่งสินค้าและก็
อ๋อจะเอาบพหเข้าไปด้วยอ่ะ
ประหยัดการใช้พลังงานของประเทศได้
ต่อด้านใน
ในระยะยาว รถจากฮิตาชิ พ่วงเข้ากับรถบพหแล้วนะครับ และก็เคลื่อนตัวกันไปยัง โรงงานวิหารแดง ผมยืนอยู่บนสะพาน
เอาไปไว้ไกลๆเหรอ
ข้างบน เดี๋ยวก็จะลงไปข้างล่างครับ
เป็นไปได้ไหม
วันนี้ก็มาติดตามถ่าย เพราะไม่เคยได้ถ่ายขบวนแบบนี้เลย นี่เป็นรางเชื่อมยาว มาแล้วครับ นี่รถฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสาม พ่วงเอารางเชื่อมครับ ยาวถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร ยาวไม่ยาวก็ สิบเก้า บทตนะครับ ที่บรรทุกมา รถก็ค่อยๆเคลื่อนมาเพื่อตั้งริ้วขบวน มา ยาวมากครับ นี่ครั้งแรก ก็เพื่อความสะดวกนะในการวางราง มันยาวๆแล้วก็วางทีเดียวไกลๆเลย สำหรับโครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนี่ฮะ มูลค่าโครงการอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท มีระยะเวลาดำเนินการ เจ็ด ปี คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการก่อสร้างทางรถไฟเส้นทางนี้ คาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จนะฮะ แล้วก็เปิดให้บริการให้ประชาชนได้ใช้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทั้งนี้ก็เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ ก็จะเป็นการสร้างสถิติใหม่ สถิติ โดยจะมีอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยในเส้นทางรถไฟทางคู่เส้นทางนี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเช็ค ตรวจเช็คการรัดการมัดการผูกการยึดการตรึงสำหรับรางรถไฟที่จะพ่วงไป ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ออกแล้วนะครับ
ขบวนเตรียมพร้อมออก
รถอะไรนะไปทางเด่นชัยนะฮะ
สองสามห้าหนึ่ง
ขบวนสองสามห้าหนึ่งนะฮะขนรางนะครับไปเด่นชัยทำทางคู่ไปเชียงของนะทางคู่สายใหม่ออกตามเวลานะครับ
เห็นแล้วก็รู้เลยครับว่ายาวมาก โครงการนี้มีเส้นทางผ่านภูเขาสูงเขตอุทยาน จึงต้องออกแบบก่อสร้างเป็นทางคันระดับดินและทางรถไฟยกระดับ รวมถึงมีการเจาะภูเขาก่อสร้างอุโมงค์สี่แห่ง ซึ่งมีความสูงเหนือระดับพื้นดินเท่ากับตึกประมาณ ยี่สิบ ชั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมาด้วย โดยระยะทางในอุโมงค์ทั้งขาขึ้นและขาล่องรวมแล้ว ยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร อุโมงค์สองมีความยาว หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้า กิโลเมตร อยู่ที่อำเภอสองจังหวัดแพร่ อุโมงค์งาวความยาวอยู่ที่ หกจุดสองสี่ศูนย์ กิโลเมตร อยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง เป็นอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ อุโมงค์แม่กาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ความยาว สองจุดเจ็ด กิโลเมตร และอุโมงค์ดอยหลวงอยู่ที่อำเภอดอยหลวงเชียงรายความยาว สามจุดสี่ กิโลเมตร นี่ขบวนรถผ่านไปแล้วครับ ดูจากตรงนี้นี่ยาวเลย ฮิตาชินี่แรงจัด โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีจุดเริ่มต้นที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ สิ้นสุดที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายระยะทางนะฮะ สามร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตร ผ่านพื้นที่ ห้าสิบเก้า ตำบล สิบเจ็ด อำเภอ สี่ จังหวัดทางภาคเหนือได้แก่แพร่ ลำปาง พะเยา และเชียงราย มีสถานีทั้งสิ้นครับ ยี่สิบหก สถานี ประกอบด้วยสถานีขนาดใหญ่ สี่ สถานีขนาดเล็ก เก้า สถานีป้ายหยุดรถ สิบสาม แห่ง มีการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกตามหลัก Universal Design แล้วก็มีการออกแบบรั้วกั้นเขตแนวทางนะฮะ
ตามเวลาเฉย
มีสะพานรถไฟสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟอีก สี่สิบ แห่ง หลังจากตรงนี้ไปนะครับ จะดักถ่ายที่สถานีท่าเรือ นี่ก็มาอย่างรวดเร็ว มาแล้วครับที่ท่าเรือ มีทางรถยนต์ลอดรถไฟอีก หนึ่งร้อยสอง แห่งฮะ ทางเชื่อมรวมและกระจายการจราจรตลอดจนสะพานลอยทางเท้าและทางรถจักรยานยนต์ข้ามและลอดทางรถไฟ แก้ปัญหาจุดตัดทางรถไฟ สองร้อยห้าสิบสี่ จุดตลอดแนวเส้นทาง แล้วนี่ก็ผ่านท่าเรือไปแล้วครับ ก็หวังว่าโครงการนี้เสร็จสิ้น เราจะมีรถวิ่งนะฮะ มีแต่ทางไม่มีรถก็แย่อยู่